สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับและท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องพระแท้สบายใจนะครับของเหรียญพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นนี่ก็คือสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ช่องทางติดต่อต่างๆนะรวมถึงเลขที่บัญชีนะครับหากมีการโอนเงินกันเป็นลูกค้ากันท่านแบ่งปันจากผมนะครับแล้วก็ สำหรับ QR code นะครับไว้ สำหรับท่านแอดไลน์นะครับกรณีอยากเช็คพระฟรีก็เรียนเชิญตามนั้นนะครับตามช่องทางที่ให้ไว้นี้นะครับเพื่อป้องกัน ความ สับสนแล้วก็เพื่อป้องกันมิจฉาชีพสอดแทรกแอบอ้างต่างๆนานานะครับ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดของแต่ละรุ่นนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ครับก็ มาชมอีกรุ่นนะครับรุ่นฉลอง 90 ปีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับเป็นพญาเต่าเรือนกึ่งใหญ่นะค่อนข้างใหญ่แล้วก็ลักษณะไม่ได้เจาะหูเป็นรูปพญาเต่าเรือนเต็มรูปแบบเลย เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์แล้วก็ ชุดนี้รู้สึกจะมีการจัดสร้างที่ชัดเจนแล้วก็ นิยมพอสมควรครับ จะสร้างด้วยกันทองคำ นะครับนวะเงิน แล้วก็ทองแดงแล้วก็ฝาบาท ผมมีทองแดงกับฝาบาทเดี๋ยวจะให้ชมแล้วก็ เนื้อผงพุทธคุณนะ เนื้อเงินจะสร้าง120เหรียญไงตามข้อมูลนะนวะเนี่ย509เหรียญนะครับส่วนทองคำแล้วก็นาคเอามีนาคด้วยครับทองคำกับนาคเนี่ยรู้สึกจะ อย่างละ9องค์นะ9เหรียญ นะครับ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นล็อกเก็ต อีกประมาณ300ตามที่ข้อมูลนะสำหรับเนี่ยไม่ถึง 5,000 องค์นะ 4,900 กว่าๆเท่าไหร่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 4,900 ไปปลายเนี่ยเท่าไหร่ไม่รู้ สองเนื้อเนี่ยนะครับ สองเนื้อแบบนี้ เนี่ยฮะสองเนื้อแบบนี้ นะครับ ทีนี้วันนี้จะเอามาให้ดูมีคนเข้ามาถามซึ่งมันมีเหรียญคล้ายๆอยู่ แต่ผมก็ไม่ได้ถามตัวแต่ผมดูไม่ดีผมบอกงั้นมันจะต้องมีโค้ดในลักษณะแบบนี้ นะซึ่งเริ่มมีมาอีกแล้วนะ นอกจากมีมาแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือที่เป็นห่วงพี่น้องในช่องพระแท้สบายใจเนี่ยก็เนื่องด้วยว่าที่สำคัญเหมือนครับ ไตรมาสเล็กไตรมาสใหญ่ ไม่ว่าปลดหนี้ปี36ปลดหนี้40เหมือนนะเดี๋ยวนี้เหมือนมากเลยผมดูเหมือนมากเลย แต่ผมก็ยังจับพิรุธได้อยู่นะครับ แต่ก็เป็นห่วงพี่น้องสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่ๆที่จะเข้ามาก็หวาดระแวงเข็ดขยาดกันไปเลยบางทีนะแต่ให้เชื่อมั่นว่าถ้าเราสนใจและศรัทธาในบารมีของท่านเนี่ย เราหาคนแท้พระแท้ มีเยอะแยะเยอะแยะเลยครับแต่ดูให้ดีๆใจเย็นๆนะดังนั้นนี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งอยากจะแปะเอาไว้เพราะว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างฮือฮาแล้วก็นิยมทีเดียวนะเมื่อก่อนเล่นกัน3 4 5 พันนะ เนี่ยแรกๆเนี่ย แล้วก็ มันจะมีความชัดเจนเรื่องโค้ดด้วยนะเนี่ยผมให้ดูโค้ดก่อนเดี๋ยวผมจะขยายกล้องกำลังสูงให้ดูจะให้ดูใกล้ๆจะเป็นประมาณนี้ ใครชอบเวอร์ชั่นแบบนี้ก็ดูแบบนี้ ถ้าใครชอบเวอร์ชั่นที่ เข้ากล้อง ก็เดี๋ยวผมเข้ากล้องให้ดูนะครับหน้าตาประมาณนี้พอเข้ากล้องจะเป็นอีกกายภาพหนึ่งนะเพราะว่ากล้องเขาจะเก็บรายละเอียดได้หมด นะแต่ว่าให้ดู ส่วนนวะเงิน ก็จะต่อโค้ดสลับข้างกันไป ส่วนเนื้อเงินต่อ3โค้ด นะ ดังนั้น ในข้อมูลต่างๆแต่ที่ผมจะให้ดูให้จดจำในลักษณะแบบนี้ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้มีริ้วมีร่องเหมือนกันนะมีเส้นเสี้ยนมีอะไรต่างๆก็สังเกตดูได้นะเดี๋ยวผม ไล่ดูนิดหนึ่งก็จะได้พอสังเกตก็ได้เนี่ยครับ จะมีเนื้อไล่กันเหมือนกันนะ ส่วนปลดหนี้ก็จะมีบล็อกเนี้ยที่มีเนื้อเสี้ยนเอาบล็อกเงินไปทำเป็นลักษณะปลดหนี้ทองแดงซึ่งมันผิดบล็อกไงทีนี้เราจับได้ก็เสร็จไปอย่างเงี้ยก็จะมีเนื้อเสี้ยนเกินมาในลักษณะไปอยู่ในทองคำกับเงิน นะซึ่งใช้เนื้อเงินเนี่ยไปออกแบบ พูดง่ายๆใช้เนื้อเงินไปออกแบบสำหรับปลดหนี้ปี36นะ ทีนี้ ผมก็ไม่อยากเอามาเทียบเคียงแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะจริงๆเนี่ยเคยขอน้องๆไว้ว่าจะมาทำเทียบเคียงแต่ก็ดูว่ามันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมแล้วมีอีกหลายรุ่นที่น่าสนใจนะครับก็ ผมให้ดูแค่เหรียญเดียวนะสำหรับฝาบาทไม่ดูเหมือนกัน บล็อกพิมพ์เดียวกัน แล้วก็ ตัวตัดจะเหมือนกันเดี๋ยวมาให้ชมตัวตัดนิดนึงกันแล้วกัน ครับมาชมตัวตัดก่อนที่จะไปอย่างอื่นนะ ก็ดูตัวตัดกันไว้ซะก่อนเนี่ยครับตัวตัด เขี้ยวคมต่างๆอยู่ในตำแหน่งชุดเดียวกันแบบเดียวกันร่องเดียวกันนะ ลักษณะกายภาพไปในทิศทางเดียวกันหมดนะ ดังนั้นถ้าดูไว้ก็ลักษณะที่ จะได้จดจำนะ รอยกินเนื้อต่างกันความหนาบางต่างกันได้เล็กน้อยนะครับสำหรับทองแดงกับฝาบาทนะครับเดี๋ยวไปดูอีกด้านครับเห็นไหม เขี้ยวคมต่างๆขอบตัด พออีกด้านหนึ่งก็จะคือเหรียญเนี่ยจะมีความต่างกันเล็กน้อยนะครับเหรียญทองแดงจะบางกว่านิดหนึ่งนะครับจะบางกว่าประมาณสัก เกือบครึ่งมิลนะประมาณนั้นถ้ามิลหนึ่งก็ไม่ใช่ เกือบครึ่งมิลถ้ามองด้วยตาเปล่าจะประมาณนั้น ก็กายภาพประมาณนี้ครับ ครับก็จะประมาณนี้ นะเอาโชว์ไว้ตรงนี้สตาร์ทไปนิดนึงเผื่อ จะได้ ซูมหรือเก็บบล็อกหรือ แคปหน้าจอไว้ได้นะเผื่อว่าจะได้ อย่างนี้ดีกว่าเผื่อแคปหน้าจอก็ต้องประมาณนี้เผื่อจะแคปหน้าจอไว้เพราะว่า เป็นรุ่นที่มีเก๊มาแล้วก็ต้องระวังกันนิดหนึ่งนะครับเนี่ยเผื่อจะแคปหน้าจอนะประมาณนี้ แล้วก็ด้านหลัง นะด้านหลังประมาณนี้ถอยไปนิดนึงกันแล้วกัน นะ ด้านหลังประมาณนี้ นะครับด้านหลังประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปชมรายละเอียดในกล้องขยายกำลังสูงนิดนึงสำหรับโค้ด ครับเชิญมาชมกันดูนะ กายภาพเบื้องต้นก็จะเป็นแบบนี้สภาพพระเดิมๆก็จะมีการโดนนิดหน่อย จากการผลิตการสร้างครั้งแรกก็จะทับถมกันมาก็จะจมูกแตะนิดนึงปากแตะนิดนึงก็จะเป็นแบบนี้ พอเป็นเสน่ห์หรือบ่งชี้ถึงความเป็นพระแท้ได้อีกระดับหนึ่งนะถ้ามีความคมชัดเลี่ยมเละสวยเลไลเลยอย่างนี้ก็ต้องระวังให้ดี ซึ่งมันขัดแย้งและในส่วนตรงโค้ด นะโค้ดประมาณนี้ นะครับโค้ดประมาณนี้ เนี่ยครับโค้ดพอขยาย ใหญ่ให้ดูจะเห็นประมาณนี้จะมีร่องรอยของการตอก ดังนั้นท่านต้องดูให้ดีมันจะเป็นทิวเป็นร่องในลักษณะซึ่งท่านต้องชมเองผมจะไม่อธิบายนะผมจะไม่อธิบายแล้วก็ท่านลองพินิจพิเคราะห์และพิจารณาเองแล้วท่านจะเข้าใจว่า หลักการพิจารณาการตอกเหมือนกันนะครับสำหรับ ตัวฝาบาทกับ ตัวเงินนวะเหมือนกันเป็นตัวเดียวกันแต่ตอกสลับที่ไป ตามที่อธิบายไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ให้เข้าใจกันเอาไว้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่รวมถึงต่างสายที่แวะเวียนเข้ามาศึกษากันก็ดีนะครับผมก็จะทำแปะไว้ดูมากดูน้อยไม่สำคัญแต่ว่ามันจะเป็นชุดข้อมูลที่เราสู่กันฟังไว้ในช่องพระแท้สบายใจขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ